ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องน้องไอ Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาใส่กุ้งนะคะ ห่างหายไปนานเลยค่ะหนึ่งเป็นเวลาหนึ่งเดือนกว่าๆหูยุง ยุงโคตรเยอะเลย ไปปะรีบใส่ อยากเมื่อเฮือนแล้วได้นี่ เขาก็มา ไปไปเอาไปเซอร์เซอร์ตามจุดเลยก็ได้ แล้วก็เอาลงปะไว้เลยเนาะ นั่น เห็นบ่ มาไวไว
พ่อบอกขวัญกูวะ
กูนี่ ไวไว
ไปก็ได้
นะอันนั้นอันนั้นก็ยังไม่ได้เซอร์อยู่ทัน
ยาของแมงเอาตัวไก่ไปก่อน
โอเค มาเดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายให้เพื่อนนะบัดนี้ <coughs> โอ้ยไอ้ค่ะโค โทรศัพท์จะตกน้ำไหม
เออเออกูนี่แหละตัว
ตกให้ได้โทรศัพท์ใหม่แน่นอน ไม่อยากให้ตกหรอก วันนี้มาสองคนนะคะ คนอื่นไปเล่นแล้ว เขาบ่อยากมานำเฮาดอก ใส่ค่ะ ถ้าเจ้าบ่ถือกล้องให้ค่อย เจ้าก็ต้องใส่
โอ้ย
กิ้งคอรอคอรอไปแล้ว
โอ้ยหนาว เบิ้งก็เท่าเท่านั้นเอาอย่างให้กระติวมา
<coughs> เราสลัด ตาเอามาใส่ก่อนแล้วตาไม่เก็บขึ้นดูดิ เดี๋ยวขอใส่ช่วยเพื่อนก่อนนะคะ
ไอ้มึงเลย
ใส่เสร็จแล้ว
เอาไว้มึงเลย
เอาไว้มองท่านกันเลยนะตัวไม้สีขึ้นนะเห็นปลาบ่เลย
ก็ป่า เออ อย่างเงี้ย
อืม ถือกล้องมือเดียว โหยให้มันกินหน่อย จุ้ม นั่นน่ะ นั่น <laughs> ฮ่านเป็ดมากินปลาแล้วบัดนี้
ฮะ
แล้วมากินหัวอาหารเนาะ
เออ
อย่ามากินปลาค่อยนะ
มันมากินหัวอาหารไก่
เพียง
นั่นแค่นี้กันยัง
อย่าสาดหมดนะ
อุ้ย
ทางอื่นบ้างดิ จุ้มจุ้มจุ้ม เป็ดมากินแล้ว ใส่เสร็จแล้วนะคะ มันมีห้าอันนะแต่ไม่รู้มันหายไปไหนอีกอันหนึ่ง หนึ่ง สอง กล้องจะสั่นนิดนึง สามตรงนั้นแล้วก็สี่ตรงนู้น ไกลๆนู่นเห็นบ่ แป๊บ นู่น เดี๋ยววันพรุ่งนี้ตอนเลิกเรียนเดี๋ยวหนูจะมาเอานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเลิกเรียนมาเก็บนะคะ เอาไปทำกับข้าวกิน รอดูพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้จะเอามาทำกับข้าวนะคะ ห่างหายไปหนึ่งเดือนเลย สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ